สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ พอดีเมื่อวานนี้นะครับผมได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับการ hop เครื่องบินนะครับ ก็คือเป็นท่าขึ้น hop นะครับ ทีนี้มีพี่ท่านหนึ่งครับก็ชื่อว่าพี่ธนพลเกิดวันนะครับเขาบอกว่าการขึ้น hop มันก็ดีนะ แต่ว่า คนที่ฝึกใหม่เนี่ยควรจะเป็นในเรื่องของท่า harrier ก่อนนะครับ เป็นการเก็บพื้นฐานก่อนที่จะเข้าสู่ 3D ประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยว่าอ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการ harrier แล้วกันนะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ harrier ของเครื่องบินบังคับนะครับ มันต้องใช้ทุกส่วนเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยมันต้องใช้ลมด้วยนะครับ ลมเนี่ยเป็นตัวช่วยในการ harrier ได้ดีที่สุดนะครับ ทีนี้ว่าใน simulator เราไม่มีลมนะครับ ก็เลยว่าอ่ะโอเค วัดดวงแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะร่วงหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันเลย เพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าลมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งค่าไปก็ไม่รู้ว่าลมมันมาทางไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำการ harrier ให้ดูนะครับ ก่อนจะเข้าท่าเล่น hop นะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ อย่างเสียวเลย <laughs> ปะ เป็นการวัดดวงที่แท้ true นะครับ โอ้ยเสียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอ้ย เอาตก โอ้โหรอดนะฮะ <laughs> ทะลึ่งไปหน่อยขอโทษทีครับอ่ะมาเดี๋ยวเราเข้าท่า harrier กันก่อนนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าลมอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูลายมันก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเลี้ยงทุกส่วนให้ได้มากที่สุดนะครับ จะบอกว่าการ harrier เนี่ยมันต้องใช้ทุกส่วนจริงๆนะครับ เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ คุมในเรื่องของ aileron นะครับ แล้วก็ elevator นะครับ ที่สำคัญก็คือ rudder นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำในท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะใช้การเอาท้องเครื่องบินสู้ลมไปก่อนนะครับ ก็พยายามดู stick ของผมแล้วกันนะครับ ว่าผมเลี้ยงยังไงนะครับ พี่เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมเลี้ยง stick ไปด้วย แล้วก็ต้องพากไปด้วย แล้วก็ โอ้ยโคตรยากเลยวะ นี่ครับ การ harrier นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการ harrier นะ ที่ผมเล่นอยู่ประจำเนี่ยก็คือ ผมจะใช้ลมในการช่วยพยุงตัวเองนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือถ้าผมบินมาแล้วมันมีลมเนี่ยถ้าผมรู้ว่าเฮ้ยลมมันมาทางไหนนะครับเราจะ harrier ได้ง่ายแล้วก็ harrier ได้สวยนะครับ <laughs> ทีนี้ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรไง แล้วผมควรจะพูดอะไรต่อเนี่ย มือนึงก็กุม stick นะฮะ อ่ะ ก็พยายามเลี้ยงดูแล้วกันครับพยายามเลี้ยง <laughs> rudder ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับก็ราวๆนี้นะครับในการ harrier นะฮะ ผมเริ่มแยกประสาทไม่ออกแล้วตอนนี้นะครับ โอเค ถ้า harrier ได้เนี่ยก็คือตั้ง hop ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการ harrier นะถ้าสมมุติว่าเรา harrier จนเราชินแล้วอะเราก็สามารถตั้ง hop ได้เลยเช่นกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอคนเริ่มจะ hop เป็นแล้วเนี่ย จังหวะในการ harrier แล้วค่อยมา hop เนี่ย มันก็ดูจะไม่ค่อย จะ ต่อเนื่องกันหรือว่าอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถึงเวลาแล้วเนี่ยจะเล่นแต่ hop อย่างเดียวนะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมก็พยายาม เลี้ยงไปเรื่อยๆนะฮะ คอนเทนต์นี้ผมจะฆ่าตัวเองไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอตั้งสติสักแป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> เริ่มปวดตาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอ ชูดก่อนได้ไหม แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหไม่ไหวปวดตาจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มา ทีนี้เดี๋ยวเราจะ harrier ไป รอบๆสนามเลยนะครับ ตั้งหลักแป๊บหนึ่ง โอเค ผมจะบอกว่าการ harrier เนี่ยจริงๆแล้ว เขาจะมีท่าของเขาอยู่เหมือนกันนะว่า เลี้ยงแบบไหนจะเป็นวงกลมเป็นวงรีหรือว่าเป็นเหมือนกับ สนามฟุตบอลอะไรประมาณนั้นนะครับมันมีวิธีการเลี้ยงอยู่ก็คือว่าเราต้องคุมทั้งเครื่องยนต์นะครับแล้วก็คุม aileron คุม rudder คุม elevator ทุกอย่างโอ้ นะครับผม แต่วันนี้ก็ขอทำให้ดูก่อนละกันครับว่า harrier เนี่ยมันประมาณไหนนะครับ วันนี้อย่างที่บอกครับว่ามันไม่มีในเรื่องของลมนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าลมมันมาทางไหนด้วยนะฮะอันนี้ก็คือต้องเดากันอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ เหมือนกับเอาตัวเองมาฆ่า <laughs> อ่ะนี่ครับ พยายามเลี้ยงไว้นะครับอย่าให้หางเครื่องบินมันติดพื้นนะฮะโอ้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  ผมโคตรขำตัวเองเลยว่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะเล่นของจริงให้ดูแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้ในท่าของ harrier แล้วนะเราจะ เล่นท่าอื่นๆได้ค่อนข้างง่ายนะครับมันก็จะต่อเนื่องกันไปประมาณนั้นนะครับ ผม rudder แตะพื้นประมาณ 2-3 รอบแล้วนะถ้าสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันน่าจะ ทุลักทุเลไปนานแล้วแหละนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองขึ้น hop ดูนะครับอ่ะลองดู คร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ เวลา hop ก็ค่อยๆเลี้ยงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคเมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่าตบแล้วเลี้ยงเนี่ย มันน่าจะง่ายกว่าการ harrier แล้วก็มา hop แบบนี้นะครับ แต่อย่างว่ามันเขาเรียกอะไรอะความถนัดมันต่างกันอะคือของผมเนี่ยผมจะมีพื้นฐานในเรื่องของการ harrier มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันก็เลยรู้สึกว่า มันก็เลยขึ้น hop ง่ายนะฮะ มันก็จริงอย่างที่พี่เขาบอกนะครับว่าคนเนี่ยควรจะมีพื้นฐานในการ harrier ก่อนนะครับถ้ามีพื้นฐานตรงนั้นเนี่ยมันก็จะ hop ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะ hop ให้ได้ นานที่สุดแล้วกันตรงนี้นะฮะ ทุลักทุเลมากเลย flight นี้นะฮะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับ ผมก็ ทำได้ประมาณนี้นะฮะ สาธิตที่ดูเฉยๆนะครับ ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะเทคนิคก็คือ หาลมให้ได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องใช้ลมแรงมากนะครับเอาแค่แบบประมาณว่า ลมแค่พอประคองตัวเองได้อะไรได้ประมาณนั้นก็พอแล้วนะฮะสำหรับการ harrier นะครับก่อนที่เราจะมาเล่นเครื่องบิน 3D นะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ธนพลเกิดวันด้วยนะครับในการแนะนำสิ่งดีๆตรงนี้มานะครับ แต่ว่าผมอาจจะทำได้ไม่ดีพอก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ harrier นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับไปลองฝึกดูนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับ